โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หก คืนวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกา บายาโดลิดพบกาดิส คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา มายอร์กาพบอัลเมเรีย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที บาร์เซโลนาพบเอลเช่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บาเลนเซียพบเซลตาบิโก และเวลา สองนาฬิกา แอตเลติกบิลบาพบราโยบาเยกาโน คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา เรอัลเบติสพบคิโรนา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที บียาเรอัลพบเซบียา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรอัลโซเซียดาดพบเอสปันยอน โอซาซูน่าพบเคตาเฟ่ และเวลา สองนาฬิกา แอตเลติโกมาดริดพบเรอัลมาดริด